อุ้ย กระเด็นเต็มเสื้อเลย เทลงนี่ ใส่ต้มลงไป ต้มรอให้มันเดือด ซื้อมาหลายวันแล้วออกรากแล้ว ข่ากับตะไคร้รวมกันเลยตำทีเดียว พริกป่นทั้งนั้นแหละเนี่ย ใช้พริกอะไรก็ได้พริกลาวก็ได้พริกลาวกับพริกกะเหรี่ยงก้อนเดียวกันแหละ ก็ไม่ได้ซื้อมาก็ใช้พริกแห้งสิ เที่ยวที่แล้วใส่ปลาดุกเที่ยวนี้ใส่ปลาช่อน กำลังกิน เผ็ดแล้วอย่ามาโวยวายนะ
โอ้ยเรื่องเผ็ดฉันเคยโวยวายเธอด้วยเหรอ
พ่อมึงอ่ะ พ่อเองอ่ะ พ่อ
พ่อมึงเลยเหรอ
ใช่พ่อมึงอ่ะ ถ้าไม่เผ็ดก็บอกแม่อร่อยเลยว่ะ พอเผ็ดหน่อยโหเผ็ดชิบหายเลย
ปลาช่อนแม่เขาล้างเกลือนะคะล้างเกลือไว้แล้วแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆหมักเกลือนิดหน่อย
นั่น แล้วก็หมักด้วยเกลือ ดูไข่ปลาช่อนนะมันดึงไม่ออกนะ ดึงไม่ออกเดี๋ยวไข่มันจะแตกลอยเป็นแพเลย
ใครชอบกินไข่ปลา
เนี่ยไข่ปลาสวยมาก หรือปลาจะเยอะไปไหม ปิดฝารอ เอา ใบแมงลักอ่อนๆ หรือเต้า หม้อปลาช่อน
ตรงนี้แม่เขา ยังไม่ได้ใส่เครื่องอะไรนะคะเพราะว่าตอนหมักปลาก็ใส่เกลือไปแล้วเมื่อกี้ตอนตำพริกก็ใส่เกลือไปแล้วน้ำซุปไก่ที่ต้มก็ใส่เกลือลงไปแล้วมันก็เลย
ว่าจะใส่น้ำ
เยอะแล้ว
ว่าจะใส่น้ำ
มันก็มีรสเค็มแล้วอะค่ะก็เลยว่าจะไม่ได้เติมอะไรแล้ว
ชิมดูหน่อยแล้วกัน โอ้หมดเลย ปิดแก๊สเดี๋ยวจะใส่
เติมน้ำปลาร้าให้มันแบบนัวๆแค่นั้นเองนะคะ
อย่าใส่มากนะ กลัวเค็มสำหรับแม่นะ เนื้อปลาขาวจั๊วเลย แค่นี้พอแล้ว ไข่ด้วยไหม